มา
ครับ
เป็นเจ้าภาพก็ดีหรือมาร่วมก็ดีนะครับวันนี้ในงานวางศิลาฤกษ์
เมื่อนี้ก็ มา งานร่วมงาน บวงสรวงเนาะ
ที่เราเอาฤกษ์เอาชัย
บวงสรวงอยู่ วัดดงเตาเนาะครับเนาะเพิ่นยกเสาเอกเสาโทเมื่อนี้ก็คือ
เอาความเป็นมงคล ยกเสาเอกเสาโท
มากหนาหลายตาเนาะครับเนาะมากหนาหลายตาเมื่อนี้ก็คือ
ได้ บรรลุเป้าหมายไปได้ด้วยดีโดยที่ไม่มีอุปสรรคใดๆ
เพิ่นที่สร้างศาลาการประเรียนเนาะครับเนาะศาลาการประเรียนอยู่
มาเป็น สิ่งที่ทำให้เราเกิดความรำคาญใจ
อยู่วัด บ้านดงเตาเนาะครับเนาะ
สิ่งเหล่านั้นสิ่งเหล่านี้ทุกสิ่งทุกอย่าง
คือเพิ่นก็
ล้วนแต่เป็นความเป็นสิริมงคลที่ญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมกันทำนะครับ
มาวางศิลาฤกษ์เนาะเมื่อนี้ก็บวงสรวง มีนางรำมาฟ้อนพร้อมเนาะครับนางรำ
ขอความสุขความเจริญนั้นจงบังเกิดมีกับทุกท่านทุกคน
นางรำเพิ่นก็มาฟ้อนกับห้องก็แล้วไปบางหันเนาะ นางรำเพิ่นมาฟ้อนห้องก็แล้วไป ครับมากหน้าหลายตาเนาะ ครับเมื่อนี้ก็พอดีได้มาขอตัวเด็ดนำ ปู่ฤาษีเนาะครับเนาะปู่ฤาษีเพิ่นก็ให้เก้า ได้ห้าห้าเก้าสองเนาะ ห้าเก้าสองกับเก้าสองเนาะครับเนาะ
ใครมีอะไรที่จะ
เพิ่นก็บอกเพื่อเป็นแนวทาง
ลงในหลุม
บอกเพื่อเป็นแนวทาง
ศิลาฤกษ์จะเป็นจตุปัจจัยคนละบาทสองบาทสิบยี่สิบบาทตามกำลังศรัทธาของท่านปรารถนาเอาฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนาเนาะ
ครับ ท่านผู้ชมจง มาลุ้นนำกันเนาะ มาลุ้นนำกันงวดนี้ละ
ความเจริญ
ลุ้นหวยรัฐบาลนำกันเนาะ
ที่พ่อแม่พี่น้องตั้งจิตตั้งใจเด้อขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง
หวยรัฐบาลก็คือเพิ่นให้ห้าเก้าสองเนาะปู่ฤาษีเนาะ
ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดขึ้นกับญาติโยมทุกท่านทุกคน
ครับ ห้าเก้าสอง กับเก้าสองเนาะครับเพิ่นให้รุ่น เพิ่นให้รุ่นงวดนี้ก็คืองวดวันที่หนึ่งมีนาเนาะ เพิ่นให้ไปแล้วห้าเก้าสอง ของปู่ฤาษีเนาะ ปู่ฤาษีเพิ่นที่ถือสุงวดครับถือแถบสุงวด งวดบางหันก็ได้ยินแต่เสียงจุดประทัดเนาะครับเนาะว่าเป็นไฟไหม้ป่าอ้อยเนาะแต่แตกตรงนั้นจนอยู่เนาะ คือเพิ่นถือเลขตลอดเนาะ ถือเลขตลอดแล้วก็เลยงวดนี้ก็ได้มาขอโศก น้ำเพิ่น ขอตัวเด็ดน้ำเพิ่น แอดก็มาขอไปเพื่อเป็นแนวทางเนาะ บอกเพื่อเป็นแนวทาง แอดกับพาท่านผู้ชมมาชมพิธีการบวงสรวงกับห้องก็ดีแล้วเนาะครับเนาะยกเสาเอกขึ้นห้องก็แล้ว เมื่อนี้ก็ เพิ่นก็ให้เนาะปู่ฤาษีเพิ่นก็ให้เนาะ นี่เนาะครับปู่ฤาษีเพิ่นให้ ห้า เจ็ดสองเนาะครับกับเก้าสองเนาะ ปู่ฤาษีเพิ่นให้ห้าเจ็ดสองกับเก้าสองนาะครับเนาะ ท่านผู้ชม จงวิจารณญาณในการรับชมเนาะครับ แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ครับคนมาในงานเมื่อนี้ก็หลายเนาะครับมากหน้าหลายตาเมื่อนี้ คือบวงสรวง เสาเอกเสาโท ครับเพิ่นยกเสาเอกเสาโทขึ้นมือนี้เนาะ ครับ คือศาลาการประเรียน ของวัดบ้านดงตาวเนาะครับเนาะ ครับเมื่อนี้ก็มากหน้าหลายตาเนาะครับเมื่อนี้ก็คือเพิ่นยกเสา ศาลาการประเรียนเนาะ ศาลาการประเรียน
แม่ครัว อายกสำรับและท่านยกแล้วอายกสำรับเข้าสู่ศาลาเลยนะครับเพื่อที่จะจะได้ถวายภัตตาหารเพล
ครับ เมื่อนี้เพิ่นก็
แด่พระเถรานุเถระพระสงฆ์
สิเสร็จสิ้นในการวิธีการต่างๆเนาะครับเนาะ
ทุกรูป ก็นิมนต์นะครับนิมนต์
เมื่อนี้ก็สิพาท่านผู้ชม
เพื่อที่จะได้
ส้มโดยรอบไปนำกันซะก่อนเนาะ
รับ
ส้มโดยรอบนำกันไปซะก่อน
ศรัทธา
ครับนี่ก็คือ โรงทานเนาะครับเนาะ นี่โรงทานโรงทานเป็นโรงทานของ สาธุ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  ได้บุญได้หลายเด้อ ได้หลาย <laughs> กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ซอยเด้อครับเด้อ ส่องสังวาลงานปั้นเนาะส่องสังวาลงานปั้น เมื่อนี้ก็มาร่วมบุญของเพิ่น เพิ่นก็ยกเสาว่างศิลาฤกษ์คือเสาเอกเสาโท เป็นศาลาการประเรียน ศาลาการประเรียนของวัดบ้านดงตาวนะครับเนาะ ศาลาการประเรียนบ้านดงตาวเนาะเพิ่นยกเสาเอกเสาโทเมื่อนี้ก็บวงสรวงกัน เพิ่นบวงสรวงกันก็ห้องก็เสร็จสิ้นเนาะ บวงสรวงห้องก็เสร็จสิ้น คือพี่กายนี่แอดก็ได้มาปั้นหงคู่นี้เนาะ ปั้นหง ปั้นหงปั้นสร้าง พาท่านผู้ชมไปส้ม พาท่านผู้ชมไปส้มเนาะ นี่ครับหง ถือดอดแก้วก็ได้เนาะถือดอดไฟ ถือดอดไฟเนาะ ครับถ้าหากสนใจยังให้ติดต่อแอดได้เด้อ เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งสองสามเก้าแปดหกศูนย์เนาะ เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งสองสามเก้าแปดหกศูนย์ถ้าหากสนใจอยากไปปั้นไว้ตามวัดตามว่าเนาะ คือแอดก็ปั้นได้ทุกอย่างเนาะ เมื่อนี้ก็พาท่านผู้ชมส้มโดยรอบ คือเสาเอกเสาโทเพิ่นก็ยกแล้วบางหันเนาะ เสาเอกเสาโทเพิ่นก็ยกแล้วบางหัน ครับนี่ครับ หองเนาะปะเทียอยากได้ ไปปั้นไว้ตามวัดเนาะ ถือหลอดไฟ ครับ เดี๋ยวแอดก็สิพาไปเบิ่งไปส้ม ส้มสร้างอยู่ฮ่มโพเนาะ สร้างหน่อยคู่หนึง แอดก็ได้ไปปั้นไว้ สิงามส่ำใดก็ให้ท่านผู้ชมไปชมกันเนาะ ครับนี่พ่อสอนบ้านน้องหน่อยเนาะเพิ่นก็มาคือกันกับแม่หนู
แต่ว่าปีนี้บ่ได้มาเป็นสร้างประจำอยู่นี่บ่
ปี ปีนี้เฮ็ดอยู่บ้านน้อยนาดูนนี่อยู่ใกล้นี่ วัดป่า ปีกายนี่ก็ได้มาปั้นหองคู่นี่แหละกับสร้างอยู่ฮ่อมโพกับพระกับพระของนั่นล่ะ ปีนี้
อยู่ละนี่ละ
ออกจากนี่ก็ขึ้นด้านเมฆลงจากด้านเมฆมาน้อยนาดูน
เดี๋ยว ให้กอแข้งกอขาขึ้นน้ำเลยเด้อผู้ใดสร้างพระสร้างหยัง
<laughs>
ปั้นพระปั้นหยังบ่
แล้วก็เลยพอดีมันอยู่ใกล้อยู่ก็เลยพอดีเพิ่นบวงสรวงเสา
เออ
เอกเสาโทเสาการประเรียนของเพิ่นนี่ล่ะก็เลยได้มาเพราะว่ามันบ่อยู่ไกล
โอ้พุ่นบ่มองเพิ่นสันเขา
อยู่ทางพุ่นละ
นั่นแหละจังว่าเพิ่นม่นไปสันเขา
มาหลายคนอยู่บ่
มาจักคนเจ็ดแปดคน
อ๋อ นี่ก็บ่ได้สอนอยู่พุ่นละทางบ้านของแอดเนาะ อยู่บ้านน้องน้อยเพิ่นก็พาเจ้าคณะอำเภอมา ครับมื้อนี้ก็มากหน้าหลายตาอยู่เนาะเป็นการงานใหญ่เนาะ ครับไปสอนมันน้องน้อยเนาะเพิ่นพาเจ้าคณะอำเภอมามื้อนี้ก็มาส้มสร้างน้อย มาส้มสร้างน้อยเนาะมื้อนี้ มาส้มสร้างน้อย ครับนี่เนาะตัวเด็ดได้น้ำปูฤาษีเนาะได้น้ำปูฤาษี ห้าเจ็ดสองเก้าสองเนาะครับ แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทางเด้อ งวดนี้ล่ะมาลุ้นน้ำกันหวยรัฐบาลเนาะ มาลุ้นน้ำกันหวยรัฐบาลงวดนี้ล่ะ คือปู่ฤาษีเพิ่นก็ถือสุงวดเนาะครับปู่ฤาษีเนาะ ปู่ฤาษีเพิ่นถือถือสุงวดเนาะ นี่เนาะครับเนาะ ห้าเจ็ดสองเก้าสองเพิ่นให้เนาะ แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทาง